สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนลูกลอยหม้อน้ำชักโครกครับ ตัวนี้มันมีอาการไม่ตัดครับ น้ำล้นตลอดเวลา เพราะว่าใช้งานมานานทำให้ลูกลอยนั้น ยางตัวในมันสึก ถ้าเราซ่อมมันก็เดี๋ยวก็เป็นอีกครับ แนะนำเปลี่ยนเลยดีกว่าเพราะว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยแค่นั้นเอง เวลาราคาซ่อมกับราคาของใหม่ก็พอๆกันครับท่านผู้ชม วันนี้เราจึงแนะนำให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ถอดสายน้ำดีข้างล่างหม้อน้ำชักโครกนะครับ ใช้มานานหลายปีครับ อาจจะถอดยากหน่อยอาจจะแน่นหน่อยครับ จึงใช้ครีมขันนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาชมแล้วที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม แล้วท่านจะไม่ได้พลาดสาระดีๆในครั้งคราวต่อไปที่ทางเล็กได้ลงคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เป็นอย่างสูงมากๆครับที่มาให้กำลังใจมาโดยตลอด นี่ครับ ตัวนี้คือลูกลอยหม้อน้ำชักโครกนะครับ ถอดน็อตข้างล่างมันจะมีน็อตตัวเดียวเท่านั้นครับหมุนออกไปเรื่อยๆน็อตจะยาวหน่อยนะครับ แต่พอน็อตออกแล้วก็เราจะยกขึ้นมาได้เลยครับ ไม่ยากครับน็อตตัวเดียว นี่ครับเอาออกมาได้แล้วครับ นี่ครับมันจะมีน็อตตัวนี้ขาวๆนะครับ ไม่ยากครับสำหรับการเปลี่ยนลูกลอย อันนี้คือ ลูกลอยชักโครกรุ่นใหม่ครับ รุ่นประหยัดน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับดีมันจะไม่เกะกะเทอะทะเหมือนลูกลอยของเดิมมันครับ มีเป็นลูกโป่งเป็นก้านครับ อันนี้จะไม่มีก้าน มันจะมีลูกลอยตัวลูกโป่งในตัวครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากๆครับท่านผู้ชม แต่จะต้องติดตั้งให้เป็นนะครับ ถ้าบางท่านติดตั้งไม่เป็นอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องรู้จักวิธีการใส่ของมันครับ ถ้าใครไปใส่ปรับตัวไหนผิดพลาดตัวใดตัวหนึ่งนั้นอาจจะเสียเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนใส่พยายามสายน้ำดีต้องเปิดน้ำทิ้งสักพักก่อนเพราะว่ามันจะมีขี้ฝุ่นมีตะกอนมันจะเข้าไปตันหัวตรงนี้ครับ ถ้ามันตันแล้วมันจะทำงานผิดปกตินะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ซื้อใหม่ก็ได้ ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าให้ตะกอนตะกันเข้าไปตันนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะมีน็อตตัวนี้นี่ครับหมุนออกไปเลย หมุนไปเรื่อยแล้วก็หลุดออกมาแล้วก็หมุนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นข้อรถนะครับ ตอนแรกจะเป็นข้อรถ6ลง4นะครับ5ลง4อันนี้ก็หมุนตัวนี้ออกมา ถ้าจะเป็นตัวข้อรถไม่จำเป็นต้องใช้ครับท่านผู้ชมนี่ถอดออกแค่นี้พอแล้วก็นี่ครับยางดำยังคงไว้ ตัวนี้ปรับ มันปรับได้ครับท่านผู้ชม ดึงขึ้นดึงลงได้ นี่ครับท่านผู้ชมมันกดแล้วก็จะหมุนหน่อยนึงนะครับ ไม่ยากดึงขึ้นเลยครับ เดี๋ยวนะครับ จะให้ดูชัดๆครับ ว่าเขาปรับแบบไหนกันยังไง รุ่นนี้ต้องปรับให้เป็นนะครับถ้าปรับไม่เป็นจะได้น้ำน้อยมากนะครับเนี่ยเห็นไหม เรากดตัวไหนตัวหนึ่งแล้วก็ดึงเลย แล้วมันจะล็อกในตัวครับท่านผู้ชม รับรองน้ำไม่รั่วอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับถ้าเราดึงขึ้นอย่างนี้เราก็จะได้น้ำเยอะเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตัวนี้มันจะล็อกในตัวมันตัวนี้เนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้มันจะล็อกในตัวมันนั่งแป๊บทีเดียวก็อยู่ครับไม่ต้องไปทำอะไรมันทำมาให้ล็อกอย่างเดียว ให้ล็อกให้อยู่ แล้วก็แค่นั้นเองใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็แย่ลงไปในรูชักโครกที่เราถอดลูกลอยหม้อน้ำชักโครกออกนะครับ นี่น็อตตัวนี้กับยางดำตัวนี้จำเป็นและสำคัญมากครับใส่ข้างล่างครับ ใส่ข้างล่างใต้หม้อน้ำและชักโครกนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ น้ำดีมันวิ่งลงบนแล้วใช่ไหม
ใส่เข้าไปเลย
ไอ้ข้างล่างใต้พื้นไม่มี
ตัวลูกลอยตัวบนนี้
ไม่มีนะ
อันนั้นเป็นท่อน้ำเสีย
เราก็ปรับสุดแล้วนะครับ
ใช่น้ำเสีย
แนะนำให้ปรับจนสุดเลยนะครับเพราะท่านผู้ชมเพราะว่า
มันจะซึมเรื่อยๆเนี่ย
สุดยังไงน้ำก็ไม่ล้นอยู่แล้วเพราะว่ามันได้ระดับน้ำเขาตั้งมาพอดีแล้วครับ
แต่ท่อน้ำทิ้ง อันนี้ทำใหม่แล้วไหม
ต้องคุยกันใหม่นอกรายการแล้ว
ตัวลูกลอยตัวนี้เขาจะตักปรับมาพอดีกับ
อ๋อ
ตัวหม้อน้ำชักโครกทุ
เอาแล้วน้ำ
ได้ครับ
กรุ่นครับ
น้ำเทหลุดไปได้ไง
แต่บางรุ่นอาจจะใช้น้ำเยอะมันอาจจะ
เดี๋ยวให้ผมปิดกล้องก่อนนะ
ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็คุยมันเข้ากล้องผม
แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันใช้ได้แน่นอนครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เป็นการเปลี่ยนลูกลอยหม้อน้ำชักโครกนะครับสำหรับหม้อน้ำชักโครกรุ่นเก่าแต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นรุ่นประหยัดน้ำอยู่นะครับ ดูฝาชักโครกก็รู้ครับว่าใช้มานานมากๆครับซีดหมดแล้วครับ แต่อะไรแล้วก็พอหาได้ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูแล้วหาอะไรยากลำบากก็เชิญสอบถามได้ที่คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับหรือว่าไป พูดคุยกันที่สอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับ ยินดีและ ให้ความสำคัญกับทุกคำถามครับ อาจจะช้าบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่าในแฟนเพจ Facebook นั้นมีลูกค้าติดต่อมาเยอะมากเลยครับ จนตอบไม่ทันครับ แค่นี้เองครับท่านผู้ชม หมุนน็อตตัวล่างให้แน่นให้แข็งแรงแค่นั้นเองทีนี้แล้วก็ พอหมุนน็อตเสร็จแล้วก็ใส่สายน้ำดีครับ พอใส่สายน้ำดีเสร็จแล้วก็เปิดน้ำเข้าหม้อน้ำแค่นั้นเองครับไม่ยากเลย อาจจะได้ดูแค่มุมกล้องมุมเดียวนะครับเพราะว่าอีกมุมนึงมันแคบมากครับตั้งกล้องไม่ได้ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะครับนี่คือสายน้ำดีครับตัวใหม่เราซื้อมาเลยครับของเก่าถอดทิ้งไม่ต้องใช้ครับมันสั้นไป นี่เลยครับตัวใหม่ครับ มีหัวขันในตัวครับท่านผู้ชม ถ้า สายน้ำดีทุกรุ่นสมัยนี้รุ่นใหม่นี้มันจะมีตัวขันในตัวนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาครีมหรือเอาอะไรไปขันนะครับมันมีตัวขันพร้อมเรียบร้อยเลย ไม่ต้องลำบากครับ สะดวกสบายมากขึ้นยิ่งขึ้นครับ แค่นั้นเองครับใส่ง่ายมากๆเลยครับอันนี้ตัวคือตัวสายน้ำที่จะแหย่ลงตัว หัวนี้ครับนี่ไงครับแหย่ลงไปเลย ท่านผู้ชมท่านไหนจะไม่แหย่ก็ได้ครับอยู่ที่เราใช้งานครับเราต้องการจะแหย่ก็ได้ไม่แหย่ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็มีความจำเป็นแต่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเจอกัน